Nissan ประเทศมาเลเซีย เตรียมเปิดตัวกระบะ Navara Many Change ชูจุดเด่นในด้านการออกแบบดีไซน์ใหม่ ออปชั่นความปลอดภัย รวมถึงสมรรถนะในการขับขี่ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่หลายด้าน พร้อมช่วงล่างด้านหลังแบบ Multi-Link Coil Spring ต้องบอกก่อนนะครับว่า Nissan Navara โฉม Many Change เวอร์ชันมาเลเซีย จะมีการติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดห้า ลิตรเทอร์โบ ให้กำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร และ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยสาม นิวตันเมตร ซึ่งเป็นขุมพลังเดิมในรุ่นยกสูงของเวอร์ชันไทย โดยประเทศเพื่อนบ้านที่มีการเปิดตัว Navara Many Change ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชา สปป.ลาว ฟิลิปปินส์และมาเลเซีย จะได้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า ลิตรทั้งหมดนะครับ ส่วนเวอร์ชันไทยตัวคาลิเบอร์จะได้ดีเซล สองจุดสาม ลิตรใหม่ ในทางกลับกัน เพื่อนบ้านจะยกเลิกการใช้ช่วงล่างด้านหลังแบบแหนบแล้วนะครับ เปลี่ยนมาใช้ Multi-Link Coil Spring แทน แม้กระทั่ง Navara เวียดนามที่ยังทำตลาดตัวก่อน Many Change ก็ใช้ช่วงล่างด้านหลังคอยล์สปริงเช่นกันครับ สำหรับ Navara เวอร์ชันมาเลเซีย จะมีความปลอดภัยได้แก่แจ้งเตือนการชน พร้อมเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ แจ้งเตือนจุดอับสายตา แจ้งเตือนการออกนอกเลน แจ้งเตือนการจราจรด้านหลัง ปรับไฟสูงอัตโนมัติ เตือนอาการเมื่อยล้า และกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา โดยการเปิดตัวในมาเลเซียจะมีขึ้นวันที่ สิบหก เมษายนนี้ครับ